นิ่งนิ่งนิ่งถ่ายรูปถ่ายรูป นิ่ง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 ยายนิ่งนิ่ง ยิ้ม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  ยิ้มคักกว่าเก่า ค้างไว้ค้างไว้
กูเมียข้างไก่เป็นเด้
คันได้คันได้ยายคันได้
อายุหันละแถวบ่มี
ยิ้มเหม็นบ่ยายยิ้มเหม็นบ่
เห็นแล้วเนาะ เห็น
ยิ้มเหม็นบ่
เหม็น
โอ้ปลาทัวงามนี่ยาย โอ้งามเว้ย
บ่ได้ใส่ฝุ่นได้เนี่ย
เตี้ย
เฮ้ย
เป็นหยังมัน
ฝุ่นใบไม้อยู่นี่
ผู้เด็กธรรม อ๋อตะกี้เป็นป่าไม้
เป็นป่าไม้
งามคักพี่น้อง
นี่เอาต้นไม้ออกใบก็ กบกันกับดินเป็นฝุ่นงามตัว
โอ้
บ่ได้ใส่ฝุ่นบ่ได้ ใส่ปุ๋ยดอกนี่
บ่ได้เห็นป่าไม้แล้วเนาะ
บ่มีป่าไม้แล้ว
ดีดีดี
เว้าปันเจ้าของมาปลูก
เอา
ผู้เขาปลูกแล้วเขาทั้ง ปุ๋ยทั้งฝุ่น
มันบ่มีปุ๋ย
บ่ได้ไม่เฮ็ดกับเว้าไป
ฝุ่นใบไม้มันหล่นอยู่ในนี่
ผู้กูเฮ็ดแบบกูเมียอย่ามันตายกูแบกปุ๋ยมาบ้านน่ะ
มันเน่า ใบไม้เน่า
สังกล้าเว้าแต่มึง
โอ้กูบ่เว้าแม่นดอกคัน เฮ้ย
เถียงได้เถียงเอาบ่เฮ็ดกับว่า เว้าให้เพิ่นฟังพี่น้องฟัง
เห็นป่าไม้หลายตะกี้เลยโค่นถิ่มใบไม้มันเน่า
มันแม่นอยู่ แต่ว่าผู้กูมาเฮ็ดกูใส่ปุ๋ย
ใส่ก็ใส่ตัว กูบ่ได้ใส่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้คือยิ้มดีๆอยู่วันนี้คือเคร่งเครียดแล้ว
จะให้ไว้
กูบ่ได้ใส่เด้กูก็นั่น
เปลี่ยนอารมณ์ไวๆสองคนนี้